สวัสดีครับ นี่คือรายการฟุตบอลแท็กติก วันนี้ผมจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแท็กติกกลยุทธ์ วิธีการและสาระเกี่ยวกับฟุตบอลมาเล่าสู่กันฟังครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบฝากกดติดตามด้วยครับผม วันนี้เราอยู่กันที่เรื่องราวของการ pressing ในฟุตบอลครับ ถ้าพูดถึงการ pressing ในวงการฟุตบอลแล้วครับคำนิยามของมันเนี่ยมีหลากหลายมากๆเลยครับ เพราะว่าด้วยความเข้าใจของผู้คนนั้นมันมีแตกต่างกันเหลือเกิน วันนี้เดี๋ยวเราไปดูคำนิยามกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปดูประวัติและที่มาของ pressing นะครับว่ามันมีที่มาอย่างไรและปัจจุบัน pressing มันได้มีวิวัฒนาการไปจนถึงไหนแล้วครับ คำว่า pressing หากถอดความมาแล้วครับในภาษาอังกฤษคำว่า press คือการกดครับ กดในที่นี้หมายความว่ากดดันดังนั้นคำว่า pressing ในวงการฟุตบอลเนี่ยมันคือการกดดันหรือการไล่บี้การเอาบอลกลับมาจากคู่แข่งนะครับนั่นคือนิยามที่เราแปลกันตรงตัวแต่ในปัจจุบันมันมีความแตกต่างในเรื่องของวิธีการเล่นในแบบ pressing ไปมากครับไม่ว่าจะเป็นการไล่กดดันในพื้นที่ของตัวเองครับหรือว่าพื้นที่ครึ่งสนามหรือว่าพื้นที่ในแดนคู่ต่อสู้ซึ่งถ้าแปลกันตรงๆเนี่ยมันก็คือการไล่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งแหละครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จากหน้าปากประตูตัวเองก็เลยเรียกว่า low block ไงครับกลางสนาม mid block ในแดนคู่ต่อสู้ก็เรียกว่า high block ครับพวกนี้คือ pressing ในรูปแบบต่างๆที่ใช้กันในบางพื้นที่หรือบาง area ของสนามเท่านั้นนะครับแต่แน่นอนว่าในรายละเอียดของ pressing เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการบีบโซนวิ่งไล่ฟุตบอลด้วยกันแล้วก็การสร้างกับดักของการ pressing รอบนั้นๆรวมไปถึงการยืนปิดแนวการจ่ายหรือว่าบีบพื้นที่ให้มีทางเลือกในการจ่ายน้อยลงรายละเอียดพวกนี้ครับมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยลงไปซึ่งโค้ชแต่ละคนก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันไปนี่คือภาพรวมของรูปแบบการ pressing ต่างๆครับพร้อมกับคำนิยามแน่นอนว่ารูปแบบ pressing ต่างๆนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้ตลอดเวลานะครับมันมีจังหวะการใช้งานของมันอยู่ซึ่งโค้ชแต่ละคนก็จะใช้จังหวะและรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละเกมครับซึ่งมันอาจจะใช้แค่ส่วนหนึ่งหรือมันอาจจะใช้ทั้งหมดหรือมันอาจจะใช้แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ก็ได้ครับนี่คือนิยามและรูปแบบของ pressing ทั้งหมดตั้งแต่ในอดีตจนถึงใกล้ๆปัจจุบันทำไมถึงพูดคำว่าใกล้ๆปัจจุบันครับเพราะว่าคำว่า pressing ในปัจจุบันเนี่ยครับผู้คนเปลี่ยนความเข้าใจแล้วก็เข้าใจว่าการเล่นแบบนี้ครับเป็นปกติไปแล้วเพราะนี่คือฟุตบอลสมัยใหม่ขึ้นครับนักฟุตบอลต้องฟิตทุกทีมต้องวิ่งไล่บี้เพื่อจะเอาชนะเอาฟุตบอลกลับมาให้ได้ครับแล้วก็นี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอลไปจนชินตาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคำว่า pressing อะครับมันจึงค่อยๆเลือนหายไป จนกระทั่งอะครับมีชายคนหนึ่งครับได้นำวิธีการเล่น pressing อะครับมาใช้และใช้ตลอดเวลาโดยใช้ pressing เป็นยุทธวิธีหลักในการเล่นฟุตบอลในเกมเกมหนึ่งครับดังนั้นแล้วคู่ต่อสู้ที่เจอเขาเนี่ยจะยากลำบากไปหมดเลยครับผู้คนก็เลยต่างสงสัยครับว่าวิธีการเล่นแบบนี้มันคือ pressing แบบหนึ่งหรือเปล่าครับและแน่นอนครับมันคือนวัตกรรมหลังยุค pressing เดิมครับก็คือเอามาใช้ตลอดทั้งเกมคำนิยามของลักษณะการเล่น pressing แบบนี้เรียกมันว่า counter pressing ครับแน่นอนครับผู้คนสงสัยว่า counter pressing คืออะไรถ้าเราจำรูปแบบวิธีการเล่นรูปแบบหนึ่งได้ครับเมื่อเราลงไปรับครับแล้วเราตัดเกมได้เราสวนกลับเร็วครับมันคือ counter attack หรือการโต้กลับเร็วหมายความว่าจากที่เรารับครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นเกมรุกทันทีครับนั่นก็คือการ counter attack ครับและถ้ามองกลับกันล่ะครับในจังหวะที่เรากำลังมีบอลบุกอยู่แล้วเราเสียบอลสิ่งที่เราจะทำหลังจากนั้นมีอยู่ไม่กี่ทางครับ 1. ลงไปรับต่ำลงไปรับข้างล่าง 2. วิ่งไล่แย่งบอลกลับมาเดี๋ยวนั้นครับซึ่งไอแบบที่2เนี่ยครับมันคือความแตกต่างที่สมัยนี้เรานิยมเล่นกันครับเพราะจากที่เกมของคุณกำลังทำเกมรุกอยู่ดีๆครับแล้วคุณไปเสียบอลกลางทางคุณจะต้องเปลี่ยนจากรุกมาเป็นรับนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอา pressing มาโต้กลับกับการเสียบอลตรงนี้ครับเขาจึงเรียกมันว่า counter pressing นั่นเองแล้วมันแตกต่างจาก pressing ทั่วไปอย่างไรครับไอตัว counter pressing เนี่ยครับหลังจากที่เราเสียบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแนวคิดของมันเนี่ยเขาต้องการให้เราครับกลับไปเอาบอลมาให้เร็วที่สุดครับกลับมาครอบครองบอลให้ได้เร็วที่สุดทำตลอดทุกที่ทุกเวลาครับซึ่งมันจะต่างจาก pressing ทั่วไปหรือ pressing ในอดีตนะครับก็คือมันจะเน้นเป็นโซนๆไปหรือเน้นเป็นพื้นที่ไปครับแต่ไม่ใช่ทุกเวลานี่แหละครับคือความแตกต่างแล้วก็วิวัฒนาการจาก pressing เดิมมาสู่ counter pressing ในปัจจุบันหลังจากนี้เราไปดูที่มากันครับว่าใครเป็นคนคิดค้นและวิวัฒนาการของ pressing จนมาสู่ counter pressing มันมีที่มาอย่างไรครับแนวคิดการวิ่งไล่แย่งบอลแบบนี้ครับมันเริ่มมาจากแนวคิดพื้นฐานเดิมของ Total Football ครับเพราะเป็นฟุตบอลที่มีการเคลื่อนที่เยอะแล้วก็ช่วยการวิ่งไล่บี้เอาฟุตบอลกลับมาให้เร็วที่สุดนี่คือส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้นของ Pressing ครับดังนั้นโค้ชส่วนใหญ่ที่นำ Total Football มาใช้หรือฟุตบอลการเคลื่อนที่มาใช้ในแบบแผน 2-3-5 นั่นนะครับก็มักจะเอาฟุตบอลแบบนี้นำมาใช้ด้วยครับจากหลักฐานและประวัติของการเล่น Pressing ที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนะครับมันก็ถูกแบ่งออกเป็น2สายครับโดยในสายแรกครับก็มาจาก Total Football ครับซึ่งมันก็มาตั้งแต่จิมมี่โฮแกนฮูโก้ไมเซนแจ็คเรโนวิกบักกิงแฮมมาจนถึง generation ถัดไปอย่างไลนุสมิเชลและเออร์เนสต์ ฮัปเปลรวมไปถึงการถ่ายทอดไปยังโยฮันคราฟ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับอาริโกซักคีในช่วงเวลาเดียวกัน มาจนสู่เป๊ป กัวร์ดิโอลาภายใต้การทำงานของโยฮันครัฟจนมาสู่ปัจจุบันเนี่ยครับ นี่คือสายตรงของ Total Football ครับ ซึ่งถ้าให้เราบ่งชี้ไปชัดๆนะครับว่า pressing ที่มันใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุด และมีการพูดถึงอย่างชัดเจนนะครับว่าเอา pressing ไปเป็นหนึ่งในยุทธวิธีในการเล่นเนี่ย มันคงจะต้องเริ่มที่ไลนุสมิเชลครับ ในช่วงทศวรรษที่ 60-70 เนี่ยครับไลนุสมิเชลพูดถึง pressing บ่อยมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เล่น Total Football ครับ เขาเล่น pressing Football นี่น่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยครับ ที่ใช้คำว่า pressing football เพราะไลนุสมิเชลเห็นว่า Total Football นั้นไม่ใช่ทฤษฎีของเขา แต่เขาเอามาประยุกต์ใช้ และเรียกฟุตบอลแบบเขาว่า pressing football แทนครับ แต่อย่างที่เรารู้นะครับว่าฟุตบอลแบบไลนุสมิเชลและ Total Football นั้น เป็นฟุตบอลที่ครองฟุตบอล บุกเข้าทำคู่ต่อสู้เป็นหลัก ดังนั้นการแย่งฟุตบอลคืนจากคู่ต่อสู้นั้น มันจึงเป็นภาพที่เลือนลาง และไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ซึ่งมันจะผิดกับอีกฝั่งหนึ่งครับ ที่เขาไม่ได้เล่นเกมครองฟุตบอลเป็นหลัก และเขาใช้เกมโต้กลับด้วย pressing แบบนี้หรือว่า counter pressing เป็นหลักเนี่ยครับในการเล่นมันจึงทำให้ภาพตรงนี้มันชัดกว่า ซึ่งตรงนี้ครับมันมีจุดเริ่มต้นมาจากอีกสายหนึ่งนั่นก็คือคุณวิกเตอร์มัสลอฟครับ โดยคุณมัสลอฟเนี่ยครับเกิดในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่1แหละครับ แกก็เล่นฟุตบอลเหมือนกัน ได้รับแรงบันดาลใจจากฟุตบอลที่ใช้แผน 2-3-5 จากประเทศอังกฤษนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนเริ่มอยากจะแก้ทางแผน 2-3-5 ก็เลยมีเมตาโดในช่วงทศวรรษ 30 40 และก็เช่นเดียวกันคาเตนักโชเริ่มแรกจากสหภาพโซเวียตที่ยืนรับต่ำเป็นโซนก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งแนวคิดพวกนี้ครับมันคือแนวคิดฟุตบอลเชิงรับที่มันไปสอดประสานกับการตั้งโซนรับ man marking ของฝั่งคาเตนัชโชพอดี เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงเบ่งบานของคาเตนัชโชจริงๆอะครับทำให้คุณมัสลอฟเนี่ยครับนำศาสตร์พวกนี้มาประยุกต์ใช้ บวกกับศาสตร์แนวคิดทางฝั่งการเมือง ที่นำเอาแนวคิดเกี่ยวกับชนชั้นกรรมาชีพ จากฝั่งคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตเข้ามาปรับใช้ให้นักฟุตบอลทุกคนช่วยกันเล่น ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันไล่ จึงเป็นที่มาของวิธีการเล่นที่สมดุลที่สุดครับ ก็คือการที่ทุกคนช่วยกันวิ่ง ช่วยกันไล่ทำให้ไม่มีนักฟุตบอลคนใดคนหนึ่งโดดเด่นออกมาเป็นพิเศษครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากคาเตนักโชที่ใช้ man mark ในสมัยนั้น และมันไปประจวบเหมาะกับแรงบันดาลใจในฟุตบอลโลกปี 58 ที่ทีมชาติบราซิล มีการประยุกต์ใช้แผน 4-2-4 อะครับ มันจึงเป็นที่มาที่คุณวิกเตอร์มัสรอฟเอามาปรับใช้ทำให้มัน balance และยืดหยุ่นมากกว่าเดิม จนเป็นที่มาของแผน 4-4-2 ในตำนานนี่เองครับ ว่ากันว่าเขาคือคนแรกที่นำแผน 4-4-2 แบบ balance มาใช้ล่ะครับ โอ้ พอสรุปไปมาแล้วเนี่ยครับ คุณมัสลอฟเนี่ยแกคิดค้นเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผน 4-4-2 วิธีการวิ่งไล่บี้ รับต่ำหรือ pressing ในสมัยใหม่ที่เราเรียกกัน ลองจินตนาการดูครับ และฟุตบอลของเขาจะออกมาน่ากลัวขนาดไหนครับ ซึ่งสูตรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ มันมาผสมลงตัวกันอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 50 ถึง 60 นั่นแหละครับ ถ้าจะให้โดดเด่นเลยจริงๆ ก็คือไดนาโมเคียฟครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสหภาพโซเวียตอยู่ไดนาโมเคียฟยุค 60-70 เนี่ยเป็นฟุตบอลที่วิ่งไม่มีหมดจริงๆครับ จนทำให้มันเป็น character ที่โดดเด่นมากๆ แล้วสืบทอดกันต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ จากคุณวิกเตอร์มัสลอฟก็ส่งต่อครับไปยังลูกทีมของเขานั่นก็คือคุณวาเรรีโลบานอฟสกี้ครับเขาชอบรูปแบบของมัสลอฟมากๆเลยครับตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะแล้วและพอมาเป็นโค้ชเองเขาพาดินาโมเคียฟประสบความสำเร็จมากมายเลยครับเขาได้แชมป์กับไดนาโมเคียฟเนี่ยไปทั้งหมด 33 รายการนะครับต้องบอกว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยครับตามการจดบันทึกของฟีฟ่าครับและแน่นอนครับมันก็เป็นความบังเอิญแหละครับที่คุณวาเลรี่ ลบานอฟสกี้เนี่ยครับพาลูกทีมเดนาโมเคียฟของเขาเนี่ยไปอุ่นเครื่องครับโดยเขาไปเจอกับทีมทีมหนึ่งนะครับเป็นทีมระดับหมู่บ้านจากเยอรมันซึ่งมีความต่างชั้นกันมากเลยทีเดียวทีมทีมนั้นได้แก่วิกตอเรียแบ็กนังครับซึ่งมีผู้เล่นผู้จัดการทีมที่คอยคุมงานอยู่ครับชื่อว่าลาฟลังนิกครับโดยเกมกระชับมิตรนัดนี้ครับมันเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1983 ตอนที่ลังนิกเป็นโค้ชใหม่ๆครับ ลังนิกออกมาเปิดเผยว่าแกเข้าใจดีครับว่าการพาทีมเล็กๆที่ต่างชั้นไปอุ่นเครื่องกับทีมใหญ่เนี่ยยังไงก็แพ้แน่นอนครับแต่ว่ามันมีความแตกต่างครับกับการเจอดินาโมเคียฟในวันนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าลูกทีมของเขาเนี่ยไม่มีโอกาสได้หายใจทั้ง 90 นาทีเลยครับไม่มีแม้แต่จังหวะที่จะได้แตะบอลเลยเพราะคู่แข่งของเขาเนี่ยมีทั้งความเร็วและความฟิตและเข้าใจแท็กติกอย่างสูงมีจังหวะหนึ่งครับเขาถึงขนาดนับตัวผู้เล่นในสนามอีกครั้งครับเพราะไม่แน่ใจว่าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยมีผู้เล่นเกินหรือเปล่าเพราะไม่ว่าฟุตบอลจะไปอยู่ทางไหนเนี่ยก็เจอคู่ต่อสู้คู่แข่งบีบไล่แย่งทั้งนั้นเลยครับลาฟลังนิกจึงประทับใจและเอาแนวคิดวิธีการเล่นฟุตบอลแบบนี้มาปรับใช้ครับจากการเล่น pressing 4-4-2 ลาฟลังนิกปรับมาเป็น 4-2-2-2 ในแบบสไตล์ของตัวเองซึ่งเขาเผยแพร่เรื่องนี้ครับในรายการทีวีรายการหนึ่งซึ่งในขณะนั้นนะครับเขาพาทีมอูมเนี่ยเลื่อนชั้นจากทีมภูมิภาคครับขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกา2ครับแล้วก็ในปีถัดมาก็พาขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกาในลีก1ครับทำให้ศาสตร์ฟุตบอลแบบ counter pressing แบบนี้ครับมันโด่งดังไปทั่วเยอรมันแล้วมันก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับโค้ชคนหนึ่งนั่นก็คือเจอร์เกนคล็อปครับเจอร์เกนคล็อปเคยให้คำสัมภาษณ์ครับว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากการเล่น counter pressing หรือ gegenpressing ในภาษาเยอรมันเนี่ยมาจากราล์ฟรังนิกครับซึ่งเป็นฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็เป็นวิธีการที่จะเอาชนะทีมคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงกว่าด้วยวิธีการเล่นในรูปแบบ counter pressing ซึ่งเจอร์เกนคล็อปครับก็เอา counter pressing แบบนี้ไปปรับใช้ให้เป็นสไตล์ตัวเองครับผสมกับวิธีการเล่นแบบ heavy metal ก็คือการเอา counter pressing ไปใช้ตลอดเวลาครับจนทำให้ ดอร์ทมุนด์ของเขาเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างมากมายในเยอรมันครับจนทำให้เขามีชื่อเสียงและล่าสุดก็มาประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนั่นเองครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับฝั่ง total football ไลนุสมิเชลมาจนถึงอาริโกซากิและโยฮันคลัฟมาจนถึงเป๊ปกัวเดียโอล่าพวกเขาเอา pressing ไปปรับใช้ในรูปแบบหนึ่งเพื่อให้สอดคล้องกับ total football ของเขาซึ่งก็จะแตกต่างไปจากทางฝั่งรัสเซียที่ตั้งแต่คุณวิกเตอร์มัสลอฟมาจนถึงคุณวาเลรี่โลบานอฟสกี้มาจนถึงลาฟลังนิกแล้วก็มาต่อกันที่เจอร์เกนครอปพวกนี้เล่น counter pressing เป็นชีวิตจิตใจครับ ดังนั้นมันจึงไม่แปลกเลยครับที่ทางด้านเจอร์เกนครอปนั้นจะโด่งดังไปกับ counter pressing หรือ gegenpressing ของเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มีฟุตบอลที่ครองบอลมากมายเท่ากับแมนซิตี้ของเป๊ปกัวเดียโอล่าหรือสาย total football นั่นเองครับมันจึงทำให้ภาพของ gegenpressing ในแบบของครอปเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนกว่าคนอื่นนั่นเองครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ pressing และ counter pressing ครับหากถ้าคุณชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม Football Tier 7 ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ